พี่ปุ้ยพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วไก่ไปต่อเลยนะคะนี่ก็เป็นวัยผู้สูงอายุขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะคะเราเคยได้ยินคำว่าเส้นเลือดหัวใจตีบแต่มันมีอีกคือเส้นเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย้นะคะซึ่งอาการเนี่ยคุณหมอบอกเลยบอกว่าหลายคนอาจจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นเพราะว่าคิดว่าเป็นแค่ผู้สูงอายุแต่ตอนนี้คนที่อยู่ในช่วงวัยกลางคนก็เริ่มเป็นแล้วเกิดจากการกินอาหารที่มีไขมันเยอะโอ้ชีวิตประจำวันอีกหลายสิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่นำเสนอวันนี้คือเขามีวิธีการนำกากเพชรเข้ามาช่วยรักษา
โอ้
เฮ้ยทำไงอ่ะ
โอ้ยังไงนะ
เออเป็นยังไงเชิญฟังคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ในสมัยก่อนไม่มีทางเลือก การรักษาแบบเดียวก็คือการผ่าตัด ปัจจุบันเราสามารถเข้าไปทำการขยายหลอดเลือดได้นะครับ มีปัจจัยอะไรบ้างก็ตั้งแต่ประสบการณ์ของผู้ทำอันที่สองเครื่องไม้เครื่องมือ พวกนี้จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ซับซ้อนกว่าธรรมดา เครื่องเอ็กซเรย์จากที่ทั่วๆไปที่มักจะใช้โดยเห็นได้ระนาบเดียว เราอาจจะต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์แบบสองระนาบเข้ามาช่วย รวมทั้งถ้าบังเอิญเปิดไอ้ตรงที่ตันออกไปแล้วพบว่าหลอดเลือดเนี้ยเต็มไปด้วยหินปูนเกาะนะครับ เราอาจจะต้อง ใช้เป็นลักษณะของเครื่องหัวกรอกากเพชร ซึ่งสามารถกรอเอาหินปูนออกไปได้ ก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมการพัฒนาของเครื่องมือ ที่สามารถรักษาภาวะตรงนี้ให้ประสบผลสำเร็จได้ดีมากขึ้นครับ
โอ้นี่นะคะอ้าวก็ขอบคุณด้วยนะคะโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีนวัตกรรมในการรักษาขอบคุณคุณหมออุทัย พันทิตพงศ์อายุรแพทย์โรคหัวใจนะคะ
ค่ะ